สงสัยก็ไต่ถามมากับลุงนะครับ นะคำถามมีว่า ภาษาปักหมุดนะครับ มาถึงวันนี้โลกต้องการสิ่งใดมากกว่ากัน ระหว่างศีลธรรม กับคุณธรรม ถ้ามาตีความนะ มาถึงวันนี้โลก เอาเรื่องถามโลก หรือว่าถามมนุษย์ ใช่ไหม ถามเรื่องโลกใบนี้ มันตอบในเรื่องของศีลธรรมไม่ได้หรอกครับ คุณธรรมก็ไม่ได้ ถ้าถามเรื่องของโลกใบนี้ มันก็ถามถึงเรื่องของพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์ นะ ที่ทำงาน cooperate กันได้อย่างลงตัวหรือไม่ ใช่ไหม เพราะว่าโลกใบนี้มันใช้พลังงานศักย์กับพลังงานจลน์เท่านั้นนะครับ ส่วนพลังงานแสงเสียงความร้อนไม่ใช่พลังงานของโลกใบนี้นะ พลังงานความร้อน แสงเสียง ไม่ใช่พลังงานของโลกใบนี้นะ มันเป็นของ แสงเสียงนะครับโทษแสงความร้อน แสงกับความร้อนมันเป็นพลังงานของจักรวาล ง่ายๆคือเป็นพลังงานของพระอาทิตย์ดวงอาทิตย์ มันไม่ใช่ของโลกใบนี้ ส่วนเสียงทีนี้ฮะ มันเป็นพลังงานของบิ๊กแบงนู่นเสียงเห็นไหมครับ เห็นไหม ถามลุงลุงก็แยกตอบอย่างนี้เลยแหละครับ เสียงเคาะเป้งๆเนี่ย มันมาจากคำว่าบิ๊กแบงนะให้รู้ไว้ เห็นไหมมีใครอธิบายเหมือนลุงไหมในแผ่นดินนี้ เห็นไหมครับ บิ๊กแบงมันเกิดได้ยังไง ลุงไปรู้แม้กระทั่งก่อนเกิดบิ๊กแบงด้วยเห็นไหม ก็คือพลังงานบริสุทธิ์นี่แหละ ลุงจะเรียกว่าค่าคงที่ค่าคงที่มาตลอดนะครับ นะไม่เพิ่มขึ้นไม่ลดลงทำลายไม่ได้ ภาษาพุทธะก็คือปรมัตถสัจจะ เห็นอย่างครับอ้างถึงอ้างอิงพุทธะเลยนะครับ ลุงไม่ได้โหนพระพุทธเจ้านะให้รู้ไว้นะครับ แต่บอกให้รู้ไว้ กิจกรรมของลุงลุงไม่ได้โหนพระพุทธเจ้านะ โอเคไหม เอะก็พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า พูดยังไงเกิดทัน แล้วถามยัดไป เกิดทันหรือเปล่าเกิดไม่ทันเลย รู้ได้ไงก็เขาว่ามาเลยจำมาเลยพอนี้ไปไกลกับลุง ใช่ไหมล่ะเออ พวกนี้มันต้องเจอคำถามเจอคำถามของลุงจะได้รู้ไผเป็นไผ มันถึงจะหยุดได้ นะพี่นะเอาเถอะมันจะไปไกลเกินไปกว่านี้ครับท่านนะครับจะตีโพยตีพายกลับมาถึงหัวข้อปักหมุดดีกว่า มาถึงวันนี้โลกต้องการสิ่งใดมากกว่ากันระหว่างศีลธรรมกับคุณธรรม ศีลธรรมกับคุณธรรมเนี่ยเราพูดเรื่องของมนุษย์เท่านั้นโอเคไหมครับ ไม่ได้พูดถึงโลกใบนี้นะอ่า แค่นี้ก็แยกได้แล้ว เอามนุษย์ทีนี้ คุณธรรมกับศีลธรรม อะไรมันจะเหนือกว่ากันเหนือชั้นกว่ากันทีนี้ครับ ไอ้ศีลธรรม ที่รู้จักกันดีก็มีศีลห้า ศีลแปดศีลสิบ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ศีลสามร้อยสิบเอ็ดใช่ไหมล่ะ ทำไมเพศแม่ จึงจะต้องใช้ศีลมากกว่า เพศพ่อ เวลาเข้ามาสู่ สถานที่ที่เป็นนักบวช นักบวชที่เรียกว่าภิกษุณีนั่นนะ นักบวชฝ่ายชายก็พระภิกษุสงฆ์ พอเวลาเข้ามาบวชอยู่ในภายใต้ผ้ากาสาวพัสหรือว่าภายใต้บริบทภายใต้การควบคุมดูแลของพระพุทธเจ้า ทำไมเพศแม่จึงมีศีลมากกว่าพระองค์จึงกำหนดศีลมากกว่าเพศพ่อ คำตอบง่ายๆที่สุด เพศแม่ที่เคารพอย่าโกรธลุงนะ ในเรื่องของชีวิตของความเป็นจริงเพศพ่อเพศแม่เนี่ย เพศแม่มันใช้ชีวิตได้ลำบากมากกว่าเพศพ่อ ไม่งงนะ มันมีอุปมาอุปไมยง่ายๆ อ้าวมาเยี่ยวใส่ขวดแข่งกันดูสิระหว่างเพศแม่เพศพ่อ ใช่ไหมใครมันเยี่ยวใส่ขวดได้ง่ายกว่ากัน หรือใครมันยิงกระต่ายได้ง่ายกว่ากันเนี่ย ไอ้อย่างครับ การใช้ชีวิตเนี่ยเพศพ่อมันง่ายกว่าเพศแม่เยอะ แปลว่าเพศแม่มีอุปสรรคเยอะ ในการจะทำอะไรในความเป็นมนุษย์มันมากกว่ามันมีข้อจำกัดมากกว่า เพศแม่ เมื่อมีข้อจำกัดมากกว่าพระพุทธเจ้าก็เลยใส่ศีลเข้าไปเยอะๆหน่อย เห็นยังครับ จริงๆคำว่าศีลคำเดียวมันแปลว่าปกตินะ ศีลคำเดียวเนี่ย มันเท่ากับปกตินะฮะ ถ้าใช้ชีวิตเป็นปกติ ไม่ต้องไปถือศีลมากเลย ลุงใช้ศีลข้อเดียว เราอย่าเป็นเหตุ แปลว่าลุงงองเกิดมาเนี่ย ต้องไม่เป็นเหตุ ให้ใครให้สัตว์ สัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์อากาศและสัตว์มนุษย์ด้วย ได้รับความเจ็บความปวด ด้วยการกระทำ ที่ฝ่ามือ ห้ามตีสัตว์ห้ามตบสัตว์และห้ามฆ่าสัตว์จบ อย่าเป็นเหตุ นี่ นี่มือนะ ปากเนี่ย ก็อย่าให้ปากเป็นเหตุ ทำให้หูคนฟัง เขามีอคติ ก็อย่าพูดมันเฉลยเออ ใช่ป่ะ ก็เงียบไว้ท่านหนึ่ง เอออย่าให้ปากเราเป็นเหตุ ให้กับคนอื่นเขามีอคติกับเรา ก็ปิดปากเลย หูฟังอย่างเดียว แต่คุยแล้วก็คุยไป ลุงเนี่ยฟังได้ทุกเรื่องนะให้รู้ไว้ ครับ แต่ไม่พูดทุกเรื่องนะถ้าพูดแล้วก็ต้องระวังด้วยนะ อะไรทำนองนั้นนะครับ ถ้าพูดก็ต้อง พูดในเชิงแชร์ไม่ใช่ไปเชิงไปบัฟไปเบรกใคร โอเคนะ เบรกก็เบรกเพื่อต่อยอด เบรกแล้วลุงจะไม่รับนะ ลุงจะไม่เหมือนพวก นักสอนเทศสอนธรรมแสดงทั้งนนทั้งเบรกทั้งรับเลย สารพัดร้อยแปดโอ้ยแมว อย่างนั้นไม่เล่นด้วยอยู่แล้วล่ะ โอเคนะ เบรกเพื่อต่อเพื่อเติมเพื่อแชร์ ต่อยอดให้กับกันและกันนี้โอเคเนี่ยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคำว่าศีลเนี่ย ระหว่างศีลธรรมกับคุณธรรม ทีนี้ พอเวลาจัดแจงอ๋อ จริงๆไม่ต้องใช้ศีลอะไรมากมายเลย กลับมาหาคุณธรรม อะไรที่มันเหนือชั้นกว่ากันเอาว่าเกรดกันแล้วกัน ศักยภาพก็ว่าได้ ระหว่างคนที่มีคุณธรรม กับคนที่มีศีลเยอะแยะมากมายก่ายกอง เห็นไหม ผมอธิบายเรื่องศีลเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเป็นคนปกติ ไม่ต้องไปยึดถือศีลถือศีลมากมายก่ายกองหรอก ที่พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องของศีลมากมายก่ายกองไว้เช่นนั้น ก็เพราะว่ามนุษย์ไม่ปกติเยอะ ก็เลยใส่ศีลไว้เยอะ เช่นเพศแม่มีความไม่ปกติโดยธรรมชาติของเพศแม่เองนั่นแหละ มันมีเยอะพระองค์ก็ใส่เข้าไปสามร้อยสิบเอ็ดข้อกันแล้วกันลุงก็ไม่รู้ว่ามีข้ออะไรกันบ้าง ตัวเลขที่ว่านี้จำทั้งนั้นแหละ รู้แม้แต่พระสงฆ์ก็เหมือนกันนะสองร้อยยี่สิบเจ็ดถามว่ามีกี่ข้อไล่ทั้งหมดไหมก็จำไม่ได้อีกแหละอย่ามานั่งขี้คุยนะเอา ถามยัดเข้าไปเดี๋ยวนี้เอาจริงอ่ะ ใช่ไหมฮะ ใช่ไม่ใช่ครับ ก็เถียงกันจัง ไอ้เรื่องของ ไอ้ศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด หรือว่าร้อยห้าสิบนี่ พุทธจนะมาแล้วพุทธวจนะมาแล้วนะ โอ้ยมานั่งเถียงกันเรื่องศีลเสียเวลา <coughs> มีแต่คนไม่ปกติเท่านั้นแหละที่เขามานั่งเถียงเรื่องศีลน่ะเข้าใจไหม เออ มีแต่คนที่ไม่มีความปกติ มีแต่คนที่ผิดปกติเท่านั้น จึงมานั่งเถียงทะเลาะกันเรื่องของศีลจบยังพี่ เพราะศีลมันแปลว่าปกติ เมื่อปกติจะมานั่งเถียงหาหอยทำไมเรื่องศีล จบไหมครับภาษาอย่างนี้พอฟังได้ไหมครับ ไม่รู้ลุงใช้ศีลข้อเดียว เราจะเป็นเหตุ โอเคนะพอได้นะแค่นี้เรื่องศีลมันก็ต้องจำแนกได้ ไม่งงนะ เอาไปนั่งคิดต่อสิครับ อย่างเช่น เราไปไหนมาไหน คนอื่นเขานั่งเก้าอี้อยู่ จะนั่งโดยเขานั่งก่อนอยู่แล้วเป็นสิทธิ์ของเขา เราไปถึง ไปดึงมือเขาลงจากเก้าอี้ แล้วก็นั่งแทน ให้เขายืนอย่างนั้นเหรอ อย่างนี้ <laughs> อย่างนี้จะเรียกว่าคนมีศีลได้ไงวะเนี่ย ก็ทำให้คนอื่นก็เดือดร้อนโอ้โห จริงๆว่าขอแค่นี้คิดไม่ได้ไงกัน เออถ้าหาว่าเขาลุก ออกมาให้เรานั่งนั่นเถอะครับโอ้โหของเขาเเหนือศีลเลยเลย ศีลเหนือศีลเลย นั่นแหละครับเขาเรียกว่าคุณธรรม โอเคไหมครับ คนที่มีคุณธรรมเนี่ย ง่ายๆคือเป็นคนที่มีการเสียสละ จบไหมครับ เสียสละ เสียสละความสุขส่วนตน ให้ผู้อื่นเขามีความสุข เช่น เวลาง่วงนะ ใครก็ง่วงเป็นเหมือนกันนั่นแหละ มันมีที่นอนอยู่ มันมีพื้น กับมีผ้าปูที่นอนพอๆบอก คนที่มีคุณธรรมเนี่ย เขาจะเสียสละที่นอนผืนนั้นน่ะให้คนข้างเคียงได้นอน นั่นคือลักษณะของคนที่มีคุณธรรม คุณธรรมและเมตตาธรรม เมตตาธรรม ความจุนโลกเมตตาธรรมบวกคุณธรรม สุดยอดมนุษย์ ไม่ใช่คนที่มีศีลมาก สุดยอดมนุษย์มันไม่ใช่เด็ดขาด คนที่ถือศีลมากคนที่มีศีลมากเป็นคนที่ไม่มีความเป็นปกติมาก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  มันไม่ใช่เป็นคนที่มีคุณธรรมศีลธรรมมากไม่ใช่เด็ดขาดร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยอ้าว เอาหัวชนฝาด้วยที่ว่านะ เพราะฉะนั้นพอจำแนกได้ไหมครับว่า ท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพ แต่ละวันเนี่ย ยึดศีลในการใช้ชีวิตกับอะไร ศีลห้าใช่ไหม ไม่ต้องทำอะไรหรอกครับถ้างั้นนะ เราอย่าเป็นเหตุคำเดียวเท่านั้นนะครับ โห รู้ว่ามัน เกินกว่าสามร้อย สิบเอ็ดข้อนะ มันศีลข้อเดียวมันครอบจักรวาลนะเหนือจักรวาลเลยเอาว่า คิดให้เป็นนะครับ ไม่รู้ลุงคิดกลั่นกรองมาให้เรียบร้อยแล้วจึง พูดจาผ่านจอให้ท่านได้ใช้สองหู ฟังจากว่าสองหาร โอไหมโอก็ไปด้วยกัน หรือว่ายังขัดหูท่านอยู่ก็ตามใจนะที่ว่า <laughs> โอเคนะ นะ กลับมาหาศีลข้อเดียวเถอะ <laughs> เหนือกว่าทุกๆข้อด้วย เหนือกว่าสองร้อยยี่สิบเจ็ดด้วย เหนือกว่าแปดเหนือกว่าสิบแง่แง่เหนือกว่าห้าแง่แง่ โอเคไหม เอาละลุงหงอกก็ชวนคิดชวนคุยด้วยในเวลาเดียวกัน และจำแนกแจกแยกให้ด้วยด้วยมันจะได้ไม่ต้องมา ยึดศีลอยู่กระทั่ง ใช้ชีวิตประจำวันติดขัดไปหมดกลัวหมดกลัวผิดศีลมันไม่ต้องไม่ต้องทำเหวอะไรทั้งนั้นนะ เออกลัวผิดศีลไม่ต้องทำเหวอะไรเลยกันพอนะโอเคนะกลับมาหาเมตตาธรรมคุณธรรมจะดีกว่า เนี่ยเพราะฉะนั้นคนนั้นก็ตามที่มีเมตตาธรรม คนเมตตาธรรมคุณธรรมเป็นคนที่เสียสละนั่นเอง โอเคไหม เคยเสียสละเขาไหมอย่างเช่น เวลาเข้าห้องน้ำ อ่า เอา ใครเสียสละได้มากคนนั้นก็อั้นได้เก่ง นั่นแหละคือคนเสียสละได้มาก คนนั้นมีความอดกลั้นได้นานกว่า นั่นเอาเครื่องวัด ในเรื่องของ ปวดท้องห้องน้ำหนักเบา เอา แน่เนี้ยแค่นี้มันก็เป็นตัววัดว่า เป็นคนที่เสียสละมากกว่าก็คือคนที่มีเมตตาธรรมและก็มีคุณธรรมสูงกว่า จบไหมครับเรามองเห็นตรงนี้เวลาจับแยกแล้ว ระหว่างศีลธรรมกับคุณธรรมมันต่างกันตรงนี้เนาะ โอเคไหมพี่ โอเคนะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับท่าน นะ อืม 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 นั่นเนี่ย อยากให้ถึงยุคพระศรีอานเร็วๆจังครับ คุณ ทาต้าก็แล้วกันคุณตาต้า อยากให้ ถึงยุคพระศรีอาน เร็วๆคำตอบสุดท้ายครับ ถ้าใครก็ตามที่มีหัวใจ ทำดีละชั่ว ทำใจให้สงบ พัฒนาจิตให้สะอาดและผ่องใส คนนั้นแหละ ก็จะรู้ว่า พระศรีอานนั้นเป็นเช่นไร อ่า นะคุณตาต้า อยากให้ถึงยุคพระศรีอริยานเร็วจัง ทำตรงนี้ จะเจอแน่นอน เจอเจอคำว่า ยุคพระศรีอานหรือว่าเจอคำว่า เห็นไหม ไม่งงนะภาษาลุงนะห้ามงงนะครับ ทำดี ให้สุดขั้วหนีชั่วให้สุดขีด ทำดีให้สุดขั้ว หนีชั่วให้สุดขีด ทำใจให้สงบ พัฒนาจิต ให้จิตสะอาดและผ่องใส เจอแน่นอนครับพระศรีอาน จบไหมครับ นะ มันอยู่ในตัวท่านนั่นแหละ และอยู่ในตัวลุงด้วย ที่ว่าเนี่ย ไม่ต้องรออีก สองพัน สี่ร้อย ปีแล้วครับ รู้เข้าใจเดี๋ยวนี้ ก็จะรู้ว่าเฮ้ยนี่เหรอ สภาวะของพระศรีอานเป็นเช่นนี้หรือ จบยังพี่ ไม่ต้องรอคอย ว่าเมื่อใดจะ ถึงยุค ถึงเดี๋ยวนี้ด้วย ถ้าหากว่า สรุปสิ่งที่ภาษาลุง ได้สรุปว่าให้เรียบร้อยแล้ว พอใจไหมครับภาษาวันนี้ ก็ถือโอกาสประกอบทั้ง ระหว่างศีลธรรมกับเมตตาธรรมคุณธรรม และกับคำว่าพระศรีอานจาก คุณตาต้า นะนำร่องให้กับลุงเสริมได้พอดีเลยก่อนจากกันวันนี้เนาะ โอเคครับ thank you very big จากผู้ที่มีส่วนร่วมนะครับบรรยากาศของรายการเราก็มีเสน่ห์ตรงนี้แหละ โอเคผสมผสานกันหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับ ก็ไม่อยากจะให้จับผิดจับถูกกัน ให้รู้ว่าเข้าใจถูกต้องตรงจริงตรงกันหรือไม่ผมว่ามันจะไปร่องนี้จะดีที่สุดครับในยุคสมัยนี้นะฮะ โอเคไหม ก็ ทั้งหมดก็แสดงความยินดีกับทหารไทยแล้วเนาะ ครับ ก็หลายๆสิ่งหลายอย่างมันจะกลับมาที่เดิมสิ่งที่มันสูญเสียเสียหายไป ประเทศชาติบ้านเมืองยังไงยังไงผมก็จะบอกว่าไอ้สองตระกูลนี่อยู่ไม่ได้หรอก ทั้งแผ่นดิน สองแผ่นดินที่อยู่ติดกันเนี่ยจริง อยู่ไม่ได้หรอกเพราะว่า ดูแล้ว คล้ายๆกับว่าของไม่ดีมันจะออกมาออกมาครับเพราะว่าของดีมันโผล่ขึ้นโผล่ขึ้นนะครับ มันจะบีบรัดของไม่ดีจะออกมาไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ เขาก็จะแฉกับกันและกันเขาเรียกกันว่าเดี๋ยวนะ ภาษาก็จะบอกว่าสาวไส้ให้ ให้กากินนะ ต่างฝ่ายต่างสาวไส้ให้กากิน สองตระกูล นะ ซึ่งมีประเทศข้างเคียงกันและกัน ต่างก็สาวไส้ให้กากิน จบไหมครับ ความไม่ดี ของแต่ละฝ่าย ปิดไม่ได้หรอกครับ นั่นคือกฎของธรรมชาติ ให้เข้าใจกฎธรรมชาติได้เลยครับท่านเอ๋ย กฎธรรมชาติเขาทำงานกันอยู่ โดยมีพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยเป็นตัวเร่ง ปฏิกิริยาอยู่ ลุงก็พูดจัง พลังงานบริสุทธิ์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา นะให้ สิ่งที่ มันไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมไม่เสมอภาคเนี่ยออกมาออกมา สำนวนไทยก็บอกว่าสาวไส้ให้กากินสองตระกูลก็สาวไส้ให้กากิน นะประชากรของแต่ละชาติจะรู้กันหมดเรียบร้อยแล้วจ้า เห็นหรือยังครับหาที่อยู่เองก็แล้วกัน <laughs> ลุงไม่เกี่ยว นี่แหละมันอยากจะมีนักอำนาจเห็นไหม โอเคไหมอยากจะได้นักอำนาจเคยตัว เสพน่าจะเคยตัวโถ่ พอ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  อ่ะถือว่าบ้านเมืองเราเริ่มต้นเรามีพระมหากษัตริย์ เป็นหลักชัย ศูนย์กลางเป็นหลักชัย คอยดู นะ คอยดูต่อๆไปนะ พระมหากษัตริย์จะจะอะไรนะ นะ ผมพอจะรู้นิดๆหน่อยๆเกาหัวด้วยกัน เราจะได้รับการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งที่ใช้คำว่าศักดิ์สิทธิ์กันแล้วกันอืม เนี่ยนะนะนะ ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากของศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในประจำแผ่นดินสยามแห่งนี้พอใจไหมครับคำพูดนี้ นะ เป็นนามธรรมล้วนๆนี่แหละครับ แต่มีพลานุภาพสูงมากครับ นะ ฝากภาษาไทยไว้กับลูกหลานนะครับภาษาไทยคือภาษาของพระอรหันต์นะครับสื่อสารให้ถูกต้องให้ตรงกันอย่าให้ภาษาไทยซึ่งเป็นภาษาพระอรหันต์มาเป็นต้นเหตุต้นทางให้เกิดคนไทยทะเลาะกัน นะ โอเคนะโอเคนะ โอเคนะ <laughs> ตบมือให้กับทหารอีกครั้งหนึ่งครับ รั้วของชาติ มันต้องแข็งแรง จบพรุ่งนี้เจอกัน แน่นอนพรุ่งนี้ประกอบอาชีพตามปกตินะฮะขอให้พอกินพอใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือขอเหลือพอนะครับ ทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองการงานบริวารทรัพย์สินคารที่หามาได้ทุกคนทุกท่านเนาะ ครั้นจะเดินทางใกล้ไกลซ้ายขวาหน้าหลังลากบนมืด หรือสว่างทุกรอบที่รอบหมุนทุกก้าวที่เดินอย่าเป็นทางน้ำบกและ อากาศขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทั้งไปและกลับเอวังก็มีด้วยประการเลยชนี้นะคุณโยม นะพี่นะ ว่าแล้วก็เอเอซะไป เอเอ หลับพร้อมๆกันมีความสุข ตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้เช้า ใส่บาตรยามเช้าหน่อยเนาะ หลับเถิดหลับเถิดเช้าประชา ลุงงอกลุงงอกเกินว่าขออนุญาตมาคุ้มภัยทั้งในมุ้งในรั้วทุกๆมุ้งแหละ ทุกๆรั้วทั่วไปทั่วราชอาณาจักรไทยรวมทั้งคนที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยด้วยเด้อ ไปแล้วนะสิบอกให้สาธุอามินอเมนโอมและ อมิตรพุทธ thank you very big จบข่าวครับท่านนะครับ เอาละ ชาว TikTok โอเครับทราบครับโอ้โหวันนี้ก็เต็มที่เหมือนกันนะ TikTok เยอะ นะมีอะไรก็ส่งมาคุณกลับเกิดว่าได้เท่านะครับทั้งหัวใจทั้งกดอะไรสารพัดร้อยแปดกดเขามีปัญญากดกดเข้าไปทีนี้อ่ะจะไปแล้วจะกดจะแชร์จะซับสคงสไครตามอันนี้ของเขา ถ้าเห็นว่าไปวัดยามเช้ายามสายยามบ่ายเย็นได้ก็กดเข้าไป ก็แค่นั้นนะจะมีอะไรกันนักหนาของแค่นี้ โอเคไป ไปแล้วจ้าชาว TikTok โป๊ะ ปิดไฟใส่กลอน แล้วเข้ามุงนอนและคิดถึงใบหน้าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอากงอาม่าชัดช้าชัดช้า จบ เปิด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  อึบ อึบ โอเค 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 จบ เอาละ ชาวเฟซกับ YOUTUBE เช่นเดียวกันนะครับ ไปแล้วจ้าสามสองเป๊ะ